เป็นมาร์คพิทบูลเนี่ยผมมีคนติดตามผมจากทั่วประเทศเผลอๆจากหลายๆประเทศด้วยนะครับใช่ไหมครับนั้นผมจะเป็นสสเขตไม่ได้ ถ้าผมจะเป็นตัวแทน ผมขอเป็นตัวแทนประชาชนทุกคน ที่เป็นคนไทยนะ ถ้าผมอยากจะทำเข้าไปทำงานแล้วผมอยากเข้าไปในนามของตัวแทนของคนทุกคนที่เลือกผมนะไม่ใช่คนจากเขตใดเขตหนึ่ง นะดังนั้นช้อยนี้ผมตัดแล้วนะครับนะ ต่อมานะครับ ไอ้พรรคกระจอกก็ง่อยนี่นะครับนะ คือมึงแม่งหัวหน้าพรรคมึงหรือว่า คนในพรรคมึงยังไม่มีใครรู้จักเลย นะครับแล้วมึงจะมาเชิญกูไปอยู่ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์2นี่นะ มึงต้องใช้สมองส่วนส้นตีนคิดแน่เลยนะครับ ใช่ไหมครับ นะ ผมไม่มีวันจะรับตำแหน่งเบอร์2งั้นมึงเลิกเพ้อเจ้อกันได้แล้ว ถ้าคุณมีปัญญาเข้า ใช่ไหมคุณก็เข้ากันไปเลยสิคุณจะมาเอาผมไปหนุนคุณทำไมล่ะครับ ใช่ไหม ถ้าเกิดจะมาดึงผมเพื่อไปอยู่เบอร์2มึงต้องใช้ส้นตีนคิดนะไม่ได้ใช้สมองนะ ถ้ามึงมีคะแนนมึงไม่ไปเชิญกูหรอก ใช่ไหมครับถ้ามึงมีคะแนนมึงก็ทำกันเองตอนนี้มึงไม่มีคะแนนมึงมาเชิญกูแล้วมึงจะกูอยู่เบอร์2นี่นะ นี่มึงกำลังดูถูกกูอย่างมากนะถ้ากูไม่ตะเพิดไปก็บนหัวนะนั่นอย่ามายุ่งกับกูอีก นะครับ ดังนั้นมันมีอยู่เหลืออยู่3พรรค นะครับ ที่วันนี้ ให้ผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์3เบอร์1นะครับแล้วก็ เป็นแคนดิเดตชิงนายก แล้วถ้าเกิดว่าเผอิญได้สสเยอะ นะครับ นะผมไม่ได้อยากจะเข้าร่วมรัฐบาลนะ แต่ถ้าเกิดเสียงมันขาด แล้วจะไม่ต้องดึง เข้าไปร่วมรัฐบาลผมคือคนที่ได้เก้าอี้นะ ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องคุยกับผม จบ ทุกคนเป็นพยานนะครับเงื่อนไขผมมีแค่นี้ นะใช่ไหม คุณรู้ว่าผมพูดผมไม่เล่นการเมืองไม่เล่นการเมืองเนี่ยครับแล้ววันหนึ่งผมเข้าไปรับปาร์ตี้ลิสต์อันดับ2ยอมทุกอย่าง แล้วกูจะยืนอยู่ตรงไหนของสังคม ใช่ไหมครับ วันนี้เราก็บอกเอ้ย ผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์1เป็นแคนดิเดตชิงนายกด้วยแล้วถ้าเกิดได้ร่วมรัฐบาลผมเป็นรัฐมนตรีด้วยเงี้ย ผมก็บอก FC ให้คุณจะเอากับผมหรือเปล่า ถ้าเอาก็ลุยถ้าไม่เอาก็จบแค่นี้ครับแต่นี่ จะมาเสนอเงื่อนไขงี่เง่าอย่าได้นะครับ ผมรำคาญมนุษย์พวกนี้มากนะคุณไม่รู้จักมาร์คพิทบูลหรือไงวะ เนี่ย อากาศยิ่งร้อนๆนี่ผมไม่อยากคุยกับคนที่แบบไม่รู้เรื่องนะ คุยครั้งสองครั้งผมก็พูดไปทุกวันว่าเฮ้ยกูไม่อยากเล่นการเมืองนะ ถ้ามันจะเล่นก็ต้องมีเงื่อนไขที่ปฏิเสธไม่ได้ นะครับผมไม่ได้มีหน้าที่แบกใครเข้าสภา แต่ถ้าผมเดินเข้าสภาแล้วมีคนเดินตามผมเข้าไปเป็นพรวนอันนี้มันช่วยไม่ได้ว่ะ ที่เขายอมงั้นเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในตัวผมเขาจึงเทคะแนนให้แล้วผมพาคนอื่นเข้าสภาไปเงี้ยโอเคมีศักดิ์ศรีแต่ถ้าผมจะแบกใครเข้าสภาคุณต้องฝันไปแน่ๆไม่มีทางเกิดขึ้น นี่ผมรำคาญคนเซาซีเล่าหรือมากนะผมเล่นหงุดหงิดมากกว่านี้นะ คือวันนี้มีคนแย่งตัวผมก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับ การแย่งตัวผมต้องอยากได้ แต่ไม่ใช่จะเข้ามาหลอกใช้นะ มึงกำลังเล่นผิดคนกูบอกก่อนนะฉะนั้นอย่าเซาซีเล่าหรืออีก ไม่คือไม่จบคือจบนะครับ ถ้าคุณกล้าเสนอเงื่อนไขมาในครั้งแรกเนี่ยครับ โดยที่ไม่มีต่อรองเนี่ยผมโอเคนะ แต่ถ้าเริ่มต่อรองเนี่ยกูไม่คุยด้วย โอเคไหมชัดเจนไหมพี่น้อง แล้วในวันนี้นะผมคุยอยู่หลายพักผมรู้สึกเหนื่อยมากวันนี้นะ ผมเหนื่อย กับคนที่พูดไม่รู้เรื่องไง เอาเป็นว่านะพี่น้องผมถามพวกเราแล้วกันนะวันนี้เพราะจริงๆแล้วผมเนี่ยจะเล่นไม่เล่นอยู่ที่พวกคุณนี่แหละครับคนที่ติดตามผมเนี่ยว่า ถ้าผมได้เงื่อนไขตามนี้ ผมควรรับข้อเสนอไหม ถามพวกคุณก่อนดีกว่าหนึ่ง เบอร์หนึ่ง นะครับ สอง ต้องเป็นอิสระ ห้ามครอบงำห้ามสั่งห้ามนู่น ผมมาวันนี้ผมมาด้วยตัวเองนะครับผมเดินด้วยตัวเองถ้าคิดว่าจะมาลากผมเข้าไปแล้วจะมาเป็นเจ้านายผมคุณอย่ามายุ่งกับผมดีกว่า ใช่ไหมครับ แล้วนั่นผมบอกวันนี้หนึ่งถ้าผมมีอิสระ อันนี้ผมให้สัญญาได้อย่างเดียวว่าผมจะไม่คดโกงชาติแค่นี้พอไหม ส่วนการตัดสินใจว่าผมจะยังไงเนี่ยผมขอตัดสินใจเอง ได้ไหมครับ อันนี้ดังนั้นผมบอกเลยว่าหนึ่งเบอร์หนึ่งเท่านั้นเบอร์อื่นไม่ต้องคุยจบ นี่ประกาศไปยังคนที่ยังไม่ละความพยายามนะ คนที่ยังไม่ละความพยายามจะเอาผมไปเป็นเบอร์สองเนี่ย นี่มันโค้งท้ายไม่กี่วันเนี่ยเขาอาจจะยุบสภาแล้วใช่ไหมวันนี้ทุกคนก็อยากจะชิงตัวผมกันนะ ผมไม่ได้หยิ่งไม่ได้เล่นตัวนะแต่ถ้าผมจะกลับเข้าไปเนี่ยผมต้องมีคำตอบให้กับ ผู้ติดตามผมใช่ไหมครับ ผมจะบอกเขายังไงว่ากูเข้าไปว่าเขาให้กูเป็นเบอร์สองเว้ย แล้วต้องอยู่ภายใต้ control เขานะคุณต้องเป็นคนนักรบในสังกัดผมนะคุย นะครับกูมาวันนี้กูบินมาคนเดียวนี่นะเอ้ยใช่ไหม แล้วนั้นวันนี้นะพวกคุณเป็นพยานเลยนะนอกเหนือจากเงื่อนไขนี้ไม่ต้องมาคุยนะนี่ผมพูดแบบตรงนี้แล้วเนี่ยนะ ก็ไปเปิดฟังกันหลายๆรอบนะครับ เห็นไหม งั้นตรงนี้คือถ้าผมเป็นเบอร์หนึ่งมึงจะหลอกกูได้ยังไง ใช่ป่ะกูเป็นเบอร์หนึ่งมันจะหลอกกูได้ยังไงเพราะยังไงกูก็ได้เป็นก็เลือกไอ้กูเบอร์หนึ่งกูเข้าสภาแต่ถ้ามีคนตามหลังเข้ามากี่คนอันมันเรื่องช่วยไม่ได้ ใช่ไหมครับแต่ถ้าผมเป็นเบอร์สองแล้วคะแนนมันแค่ได้ถึงเบอร์หนึ่งกูก็ถูกหลอกใช้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมครับดังนั้นพวกเรานะครับ ไม่ต้องห่วงครับ นะ ผมก็บอกอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเข้าไปผมเป็นสส ก็จบแล้วกูเป็นสส ถ้าทำแล้วไม่ได้ รักษาสัญญาไปไม่ได้ก็ลาออกแค่นั้น ก็ยอมแพ้ไป นะครับแต่ถ้าผมเข้าไปเป็นสสแล้วก็หนึ่งอย่ามาสั่ง ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมจะทำผมไม่ทำร้ายประเทศชาติและผมจะไม่ทรยศกับประชาชนที่เลือกผมมาก็นั่นพอแล้ว นะครับดังนั้นถ้าเรื่องที่ผมจะทำเนี่ยครับแล้วมันเป็นเรื่องที่ตอบแทนคะแนนเสียงที่เลือกมาเนี่ยไม่ต้องสั่งกูทำเอง แต่ถ้าจะสั่งให้กูทรยศคนที่เลือกกูก็อย่าคิดได้สั่งเดี๋ยวกูสวน กว่าจะเป็นมาร์คพิทบูลวันนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ผมถึงบอกว่าถ้าคุณทำกันเองได้ก็ไปทำ ถ้าทำไม่ไหวแล้วจะใช้บริการกูก็ต้องฟังกูแค่นี้ จริงไหมพี่น้อง วันนี้ผมเจอคนเซาซีมากๆผมจะเริ่มหงุดหงิดไง ผมไม่ใช่เป็นคนที่อดทนกับคนพวกนี้มากนะผมพร้อมที่จะแตกหักนะครับ ผมไม่แคร์บอกแล้วกูไม่ได้อยากเป็นนักการเมือง เอาเป็นว่านะครับถ้าได้ตามเงื่อนไขนี้พี่น้องเอาไม่เอา จบที่ตรงนี้แหละ นะครับ ไม่ได้ลงเอกรัฐนะครับ นะก็ผมไม่อยากเล่นการเมืองอ่ะถ้าอยากผมเล่นก็ต้องให้ผม happy เด้ถ้ากูไปเล่นแล้วกูไม่ happy กูจะไปเล่นทำไมจริงไหมกูจะหลงตัวเองตรงไหนวะเนี่ย นะครับ เอางี้ถ้าผมได้อย่างงี้พวกคุณจะเลือกผมไหมถามไม่นี่ก่อน เพราะคนที่จะทำให้ผมเข้าสภาคือพวกคุณไม่ใช่ตัวผมเองอยู่แล้ว แต่ผมก็ต้องทำให้พวกคนที่ติดตามก็เชื่อมั่นดีครับไม่ใช่คนหล่อแหละโลเลไปรอเลยมาใช่ไหมครับ วันนี้มีคนมาท้าบทามก็ไปคุยกับพี่ประเดชพี่ไปวง ผมบอกว่าพี่ว่าไง เขาบอกถ้าตามเงื่อนไขที่คุณกำหนดนั้นก็ perfect ก็เอาแต่ถ้านอกเหนือนี้ไม่เอา ใช่ไหมครับ แล้วนี่ยังมีคนบางคนยังไม่ยอมจบไง ก็ผมบอกผมไม่เอาแล้วก็ไม่ต้องมาเตอ นะ ก็ยังจะยื้ออยู่นั่นแหละ ก็ผมบอกผมไม่เอาเบอร์สอง มึงจะมาเบอร์สองแล้วกันนะมั่นใจเป็นยังไงคะแนนถึงกูแน่ๆถ้าคะแนนถึงกูแน่ๆก็กูเบอร์หนึ่งไงแล้วเบอร์สองก็เอาคนของมึงมาดิ ใช่ไหม ผมว่าโคตรเซ็งกับมนุษย์พวกนี้เลยครับคุยไม่รู้เรื่องมันคิดจะมาหลอกใช้ผมนี่นะผมโดนหลอกสองครั้งต้องเป็นควายแน่พี่น้อง ทำพรรคเองผมไม่ทำอยู่แล้วไง ถ้าคุณมีพรรคกันอยู่แล้วแล้วคุณไปไม่รอดอ่ะ แล้วคุณจะเอาผมไปนำทีมก็แค่นั้นเอง ผมไม่รับตำแหน่งอะไรในพรรค นะครับผมรับแค่ หัวหน้าทีมยุทธศาสตร์หรือแม่ทัพพอ ตำแหน่งกรรมการบริหารไม่เอาทั้งสิ้น แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง แล้วผมก็จะหาเสียงในแบบของผมด้วย นะครับผมจะไม่ใช้เงิน ใช่ไหมครับ เอาผมไปทำงานแล้วผมก็ไม่เรียกร้องเงินทองด้วยนะ ทำไมผมไม่ได้มาผานเงินผานทองติดป้ายทั่วบ้านทั่วเมืองผมก็ไม่ทำผมบอกผมจะนั่งไลฟ์อยู่แค่นี้แหละ เอาคะแนนเสียงจาก FC นี่แหละ ถ้าเขาเลือกก็เลือกถ้าเขาไม่เลือกก็จบไม่ต้องมีใครต้องเจ็บตัว ใช่ไหมถ้าเกิดมีคนเลือกก็ได้ก็ได้ก็ได้แค่นี้ก็ขอบคุณแล้วก็ตอบทำงานตอบแทนเข้าไปถ้าไม่ได้ก็จบแต่ถ้าต้องเอาเงินมาทุ่มเทเงินทองว่าเอ้ยถ้าเอาผมไปผมต้องขอ10 ล้าน20 ล้านผมก็ไม่เคยเอ่ยปากสลึงนึงก็ไม่เคยขอจากใครใช่ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็มั่นใจว่า ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะมีคะแนน FC ที่ยังหลงเหลือเชื่อมั่นในตัวผมอยู่อยากเห็นผมเข้าไปในสภาเขาจะเลือกให้ แต่ถ้าผมเบอร์2นี่มึงจะเสียเวลาไปทำไม ผมจะต้องผิดคำพูดแล้วผมไม่มีคำตอบที่ดีให้กับ FC ผมนี่แม่งผมก็อายเป็นนะเว้ยใช่ไหมครับ